ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้โชคดีมากเลยท่านผู้ใหญ่ สุปราณีภักมีนะฮะ บอกว่าทุเรียนของเขาไม่งามเลยมีปัญหา จะไปรอดไหมก็เลยให้ผมมาช่วยดูนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเลยสวัสดีครับผู้ใหญ่ สวัสดีครับผู้ใหญ่ นี่นะฮะ โหเป็นแนวยาวเลยผู้ใหญ่ นี่นะทุเรียนผู้ใหญ่ กี่ไร่เนี่ย
นี่40 ไร่ค่ะ
อ๋อ
ประมาณ40 ไร่
แปลงนี้รู้สึกเมื่อสัก20 ปีเนาะน่าจะถึง
ค่ะ 20 ปีประมาณนั้นเป็น
เป็นลำไย
ลำไย
ลูกโตมากเลย
แปลงนี้ลูกใหญ่มาก
เป็นพันธุ์ลูกใหญ่ สวยนี่ฮะไม่มีปัญหาครับผม
เป็น
ในช่วงปีแรกในเขตนี้เนี่ยมันจะต้นไม่งามกับดี มันทำให้แก่ง ฮะพี่ผู้ใหญ่ลองใช้แว่นดู
ใช้ยังไงคะเนี่ย
เคยส่องพระว่ะ
ไม่เคยค่ะ เขาเปิดยังไงอ่ะ
<laughs> นี่ฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะพี่ผู้ใหญ่ถือนี่
โอ้
ให้อยู่ระดับเนี้ย ดึงเข้าดึงออกให้มันโฟกัส
อ๋อ
ตัวมันไม่มีแล้วล่ะพี่ผู้ใหญ่
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
นะ ฮะ
จะยาเอาไม่อยู่หรือยังไงก็ยังเอ๊ะมัน
เหมือนจังหวะเราไม่ได้ที่ถือใหม่ไม่เห็นตัว
ก็เวลาฉีดก็ ใส่เชื้อรา เพี้ยจักจั่นฝอยอะไรเงี้ยค่ะส่วนมากจะเป็น
ใช่ก็ใส่แบบนี้แหละหมอตีเนี่ยใส่เชื้อรา
ไพรีด้า อะไรนะ
ไพรีดาเบนอ่ะ
ไพรีดาเป็นกับ
ไพรีดาเบนเนี่ยมันเห็นตัวไม่เป็นไร
อะไร กับอะไรนะไพ
แล้วมัน
รีดาเป็นกับ
ไพรีดาเบนมันลายแดงอย่างนี้ลายแดงไม่มี
อะไรนะหนูใส่หนูก็ลืมต้องไปดู ข้างไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ถ้าเชื้อราคาเบนดาซิมก็ได้อยู่ฮะ
ข้างไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับข้างไหนก็ได้ฮะ
อืม
ลงไปอีกลงไปอีก นั่นแหละเจอโฟกัสเลย
อ๋อ โอเคเลย
เห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
แต่จริงๆเพี้ยถ้าเป็นจักจั่นฝอยก็จะเห็นตัวนะฮะ แต่เพี้ยไฟในทุเรียนจะดูยากหน่อยเพราะว่า สีของทุเรียนมันจะกลมกลืนกัน พี่ใหญ่ดูตรงนี้นิดหนึ่ง
ตรงใบเหรอคะ
ตรงหลังใบเนี่ยมันเป็นอะไร มันเหมือนกระด้างกระด้างผิดปกติหรือมันโดนน้ำ เจออะไรไหมฮะ ไม่เจอตัวอะไรไหม
ไม่เจอค่ะตัว
ก็ถือว่าฉีดอยู่ฮะ เพียงแต่ช่วงนี้เข้าหน้าแล้งเนี่ยเรื่องน้ำเนี่ยต้องให้ถี่นิดนึงนะฮะ พี่ผู้ใหญ่ให้น้ำยังไงโอ้ยังชื้นอยู่เนี่ยดินดีมากเลย
หนูว่าเอ๊ะมันไอ้นั่นไหมมันดินเป็นดินเหนียวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เนี่ยคุมด้วยหญ้าอย่างเงี้ยดินมันจะเย็น หญ้าฟางเนี่ยคุมได้แต่แกบห้ามคุม
ค่ะ
ถ้าเป็นแกบไอ้ตรงที่ดินมันเหนียว
ไม่กล้าเอามานั่นเลยค่ะไม่กล้าเอามาใส่แกบ
ถ้าเหนียวจัดเนี่ยผู้ใหญ่ใช้คุกดินได้
กลัวมัน เป็นกรดอีกเลยค่ะ
ไม่
อย่างแปลงใหม่เนี่ยอย่างแปลงใหม่ที่จะทำเนี่ยหนูว่าจะเอาขี้เป็ดเนี่ยไปโรยก่อนแล้วค่อยพูนตรงเนี้ยเข้าหากันอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ
ได้
เราเอาไปโรย
แต่ต้องปล่อย
ให้มันเสมอก่อนพื้นที่ตอนนี้พื้นที่มันว่างเปล่าอยู่
ฮะ ฮะ
มันเป็นตอข้าวโพ
ฮะ
ดอยู่หนูก็เลยกะว่าจะเอาขี้เป็ดนี่มัน10 ปีได้เลย
อ๋ออย่างนั้นได้แล้วฮะมันหมักแล้วมันผ่านการ
มันเก่ามาเก่าจนเป็นผงแล้วอะเป็นผงแล้ว ก็เลยหนูก็กะว่าจะเอารถโรยแล้วก็
หมักแล้ว ได้
จะทำโคกทีหลัง
ครับได้
จะทำเป็นแปลงทีหลังเงี้ยมันจะ
ครับครับ
คงไม่เค็มเนาะเค็มไหมฮะมันจะเค็มไหม
ไม่เค็มฮะคือมันไม่เค็มหรอกที่มันใส่ทุเรียนแล้วตายทุเรียนมันรากอ่อนแอไง
นี่ไงฮะนี่ ไปแล้วไปแล้ว ชึบ
อ๋อแมงเต่าแมงเต่า
ไปไหนอะ เต่า
ก็จริงๆพวกแมลงปีกแข็งใช้เซฟวินแล้วเซฟวินเดี๋ยวนี้ผมว่าเพี้ยไฟมันก็เก่งนะ
ไม่กล้าใช้เลยค่ะกลัวใช้ไม่ได้
แล้วก็ ใช้ได้ฮะเซฟวิน
แต่ลำไยก็ไม่เคยใช้เลยเซเว่นใช้ได้ไหมคะ
แต่ลำไยเนี่ยเขาไม่ให้ใช้เพราะว่า
อ๋อ
เวลาใช้ลูกเนี่ยถ้าใช้อัตราฉีดโชกเกินแล้วลูกมันจะร่วงเลยฮะร่วงให้เห็นเห็นเลยฮะ
อ๋อ มันร้อนใช่ไหม
มันเป็นยาเย็นแต่ว่ากับลำไย
อ๋อเซเว่นนี่เย็นเหรอ
มัน เซเว่นที่เย็นครับ
อ๋อ
ครับอยู่ในกลุ่มยาเย็นฮะแต่ว่ากับลำไยมันไม่ค่อยถูกโฉลกกันเท่าไหร่หรอก
อ๋อแต่ทุเรียนใช้ได้ใช่ไหม
ฮะฮะ
3 ขีด
ทุเรียนใช้ได้มีเซเว่นที่ใช้ไม่ได้เลยคือมะกอก
มะกอก มะกอก
มะกอกนี่ถูกเซเว่นนิดเดียวเหลืองทั้งต้นเลยครับผม <laughs> ผมเคยเจอฮะ ฮะ มันก็ลางเนื้อลางยาฮะผู้ใหญ่เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆโอ้โหสวยงามมากผู้ใหญ่ มัน
หรือว่ามันไม่สวยแน่ๆหนูว่า
เขตเนี้ยมันจะอย่าไปแข่งความสวย
มัน เราก็ว่าเราเคยเจอแต่ลำไยมันโตเร็วเนาะแล้วเรามาเจอ
โอ้ยลำไยมันโตไวเขตนี้ครับ
ใช่แล้วเรามาเจอทุเรียนแล้วมันความรู้สึกหนูว่ามันช้าไปไหมหรือว่าเงี้ยคนงานเขามัดติดเกินหนูว่ามันจะหายใจไม่ออก
ฮะ เดี๋ยวผมมีสูตรใบใหญ่สูตรใบใหญ่จะมี
หนูพยายามแก้ <laughs> โอเคเลยจัดให้เลยค่ะ
กูดไลท์สาหร่ายทะเลแล้วก็จะเป็นตัวโอโดดี้ฮะตัวนี้ใบใหญ่แน่แต่อย่าพึ่งอย่ารีบ
อ๋อ
ใบใหญ่ตายง่ายใบเล็ก
อ๋อ
ไม่ตาย
อ๋อ
ครับผมมัน
หนูก็ว่าเอ๊ะมันเหมือนเราไม่ทันใจหรือเปล่าเราเคยเจอแต่ลำไยอ่ะ
ใช่ ใช่
เคยเจอแต่ลำไยแล้วมันโตเร็วไงแต่ทีเนี้ยพอเรามาเจอทุเรียนเหมือน
ครับครับ ฮะ
มันนิ่งอะค่ะเหมือนมันนิ่งมัน
เนี่ยระยะนี้ผู้ใหญ่ต้องฉีดยาแล้วนะฮะ ระยะพอผลิใบใหม่เนี่ย เพี้ยมันจะเข้าตอนนี้แหละเพี้ยไฟเพี้ย
อืม
ไอ้
เดี๋ยว
จักจั่นฝอยเนี่ยมัน
เดี๋ยวพรุ่งนี
เข้าตอน้นี้
ฉีดดีกว่า
ครับผม ฉีด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีด
ครับ พวกนี้ใช้ยาไม่เยอะหรอกแต่ฉีดเจาะจี้ต้นหน่อยฮะจี้ใบ ครับ ดินดีอยู่ฮะ
เนี่ย
ที่ว่าดินเหนียวไม่เหนียวเลยนะฮะที่
นี่จะเป็น นี่ก็จะอันเนี้ยต้อง
ดีว่าผู้ใหญ่เอาพวกนี้คลุมดิน พวกฟางหรือเศษวัชพืชเนี่ยคลุมดินได้
อือฮึ
แกลบคลุกดินได้แต่ห้ามคลุมดิน
อืมคลุกดิน
ครับผม คลุกดินได้ถ้าดินมันเหนียวจัดนะ
ไม่กล้าค่ะไม่กล้าเอามาใส่เลย
ฮะ ครับ
แต่อันนี้ระบบราก
แต่แกลบต้องเป็นแกลบดำนะฮะ
อันนี้เป็นที่ระบบรากไหมอาจารย์หรือว่า
ถ้าจะดูเชิดยอมเสียงผู้ใหญ่ถอนเลยแต่ผมว่าถอนเลยต้นเนี้ย
หนูจะถอนอยู่หนูรอต้นใหม่มาหนูจะเอามาปลูกใหม่
ถอนเลยฮะ
ถอนเลยใช่ไหมดูเลย
ครับถอนเลย ครับ ผมว่ารากมันไม่ไปทุเรียนเวลามีปัญหาคือรากไม่ไป ก็ไปอยู่เลย ไม่ตายหรอกผู้ใหญ่
ไปเดี๋ยวมันก็ตายอะค่ะ
ไปอยู่ ไปแล้วไปแล้วไม่ตายแล้ว ถ้ามันจะตายมันจะ
แต่ก็
เหลืออยู่แค่นี้จะไม่ไปเลย
มันจะเป็นอันนี้เป็นอะไรไหมคะที่มันดำแบบนี้
ลองขูดดู เชื้อไฟท็อปหรือเปล่า ต้องใช้มีดเดี๋ยวผม
เนี่ยมันดำ อ๋อ
ท็อปครับนี่เน่าเลยฮะ
อ๋อ
ท็อปครับ
มันลงโคนเนาะ
ฮะ เบตาลิกซิลอ่ะเอามาฉีดจอโคน ฉีดแยกกับพวกนี้นะฮะ
อ๋อ อ๋ออันนี้เราฉีดโคนอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ฉีดโคนเบตาลิกซิลครับเน่าเลย
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
โอเค
ทุเรียนเป็นไม้ผลที่ปลูกแล้วมักจะมีเปอร์เซ็นต์ตายสูง ทำให้มีการโทษโน่นโทษนี่เช่น ปลูกหน้าใบไม่หันหาแสงก็ตาย ให้น้ำเช้าเย็นก็ตาย ใส่ปุ๋ยเคมีก็ตาย ใส่ขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูก็ตาย ต้องทำอย่างโน่น อย่างนี้ เช่นปัจจุบันนิยมปลูก กันก็คือต้องยกโคก แต่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ตายสูง
หรือว่าดูระบบดินก็เอามันไม่โพงข้างล่าง
ฮะ
อ๋อ
เน่าคอดินฮะ ก็คือ
โอเคเลย
พวกนี้แหละถ้า
อ๋อ
ไอ คือเราไม่ต้องใช้บ่อยแบบเมื่อก่อนที่ผมไปคุกคีเขาใช้จนกระทั่งทุเรียนตายเพราะยาไม่ใช่ตายเพราะโรคทีนี้ตายเพราะยาเขาฉีดบ่อย
อ๋อฉีดบ่อยเกิน
นานๆฉีดครั้งฮะ
อ๋อ
ก็ช่วยทำให้มันไม่ระบาดพอแล้ว
อ๋อ
ครับผม ครับ เชื้อไฟทอปธอราคือเชื้อไฟทอปธอรามันเป็นราเขาเรียก ราชั้นต่ำอยู่น้ำอยู่ตามคอดิน
อันนี้ก็ไฟท็อป
อ่ะ
ทอล่าใช่ไหมฮะ
ท็อปไฟทอปธอราครับผม
อืม
ครับ
แต่ถ้าเราฉีดเนี่ยมันจะคืนไหมฮะมันจะดีขึ้นไหมหรือว่าเหมือนเดิมเดิมยังไงก็ตาย
แล้ว อันนี้ ไม่รอดแล้วครับ
ไม่รอด
ครับ เพราะว่าเวลา
อย่างนั้นก็ต้องเราก็ต้องกันอย่างเดียวใช่ไหม
ตรงเนี้ยคือเวลามันกินที่โคนเนี่ยมันกินรอบละ
กันอย่างเดียว
พอกินรอบเนี่ย ไอ้พืชที่มันสร้างแป้งสร้างน้ำตาลที่จะส่งไปเลี้ยงรากเพื่อให้ดูดน้ำดูดอาหารเนี่ย มันโดนตัด
อือฮึ
พอวันหนึ่งพอมันหมดพอรากมันหมดกำลังมันเอากำลังจากนู่นนี่นั่นแต่มันไม่มีส่งมาเพิ่มเติมใบทุเรียนเนี่ยลักษณะมันจะร่วงใบพร้อมกันเลย
อืม
นะฮะอันนี้นับไปสักประมาณ ไม่เกิน20วันนะฮะใบจะร่วงพร้อมกันเลยครับครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมว่าผู้ใหญ่อีกตัวหนึ่งก็คือเอาเมตาเล็กซิลมา
เพราะว่าต้องจดค่ะหนูจำไม่ได้
เดี๋ยวผมส่งทางไลน์ให้
โอเคได้ค่ะได้
เมตาเล็ก บางสวนปลูกไม่ยกโคก ใบไม่ต้องหันหาแสง ใส่ทั้งปุ๋ยเคมี ใส่ทั้งขี้วัว ขี้หมูขี้ไก่ ก็ไม่ตาย เพราะเขารู้ว่าทุเรียนต้องการน้ำมากแต่ต้อง ระบายน้ำดี ความชื้นสัมผัสในอากาศต้องสูงไม่แห้งมากจนเกินไป ทุเรียนต้องการน้ำเยอะแต่การระบายน้ำต้องดี ในดินเหนียวต้องใส่อินทรีย์วัตถุที่ย่อยช้าเช่นกิ่งไม้สับ แกลบ ถ้าเป็นที่ลุ่มน้ำขังต้องมีการยกโคกให้สูง เพื่อให้ระบายน้ำดี
โอ้แต่รากเขาไปไวมากเลย
ลากไปเนี่ย
รากเขาไปไวมากเลยค่ะ ปกติเราจะมีแค่นี้เอง
ผมว่าต้องฉีดเมตาเล็กซิลแล้วล่ะเนี่ยมันเป็นเน่าแล้วเนี่ย
เขารากไปไวนะคะเนี่ย
เน่าไหม
เริ่มอ่ะ นี่ นี่เน่าเลย
เน่าแล้ว
ตายหมดเลย กิ่งใหญ่ตาย
เนี่ยดินไม่มีปัญหาหรอกพี่ผู้ใหญ่
กิ่งใหญ่ตายหมดเลย
เชื้อรา
แต่พอออกไปได้นิดนึงมันตายอ่ะ เชื้อมันลงรากเลยค่ะ
ครับมันไฟทอปธอร่ามันอยู่ตามดินตามน้ำกินรากกินโคนนี่แหละฮะครับ จะไม่ขึ้นสูงอ่ะ นี่ขนาดเราใช้สต็อกไอ้นี่แล้วนะ ยอดถึงแค่นี้ ทุเรียนเป็นพืชที่โตไว แต่ระบบรากอ่อนแอ น้ำน้อยก็ตาย น้ำเยอะก็ตาย ใส่ปุ๋ยเคมีมากไปก็ตายใส่ขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูมากไปก็ตายเช่นกัน ฉีดยา ฆ่าหญ้าดูดซึมไปโดนรากก็ตาย หรือถอนหญ้าวัชพืชไปกระทบรากทุเรียน ก็ตาย และที่สำคัญมักมีโรครากเน่าโคนเน่าจากเชื้อราชั้นต่ำ เช่นไฟทอปธอร่า และพิเทียม ระบาดจนกระทั่งยืนต้นตาย
จานเนี่ยถ้ามันออกมาอย่างเงี้ยมันยังโอเคมันยังสวยใช่ไหมแต่เนี่ยมันไม่สวยอ่ะ
ครับอย่างนี้ใช่ใช่ ฮะ
ถ้าออกมาได้เหมือนต้นนี้มันก็ยังโอเคถึงแม้ว่ามันจะมีเชื้อราบ้าง
ครับ
อะไรบ้างมันก็ยังดี
อย่างเงี้ยสรุปก็คือดินไม่มีปัญหา
ดิน
ตามที่ผมเคยคาดว่าดินของผู้ใหญ่บอกว่าดินเหนียว
โอเคใช่ไหม ใช่มันเป็น
น่าจะมีปัญหาไม่มีคือรากเดินแล้วล่ะแต่ปัญหาที่เจอต้นเมื่อกี้คือไฟทอปธอร่านี้ก็น่ากลัว นะฮะ
ระบบโคไอ มัดต้นนี้อย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
หรือว่าเราต้องปล่อยแล้วหรือว่าเอาไว้ก่อน
ก็ต้องคล้องไว้หน่อยฮะ เพราะว่าลมมันแรงฮะ หน้านี้ลมแรงปีนี้ยังโชคดีนะ ปีนี้ความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจะไม่รุนแรงเหมือนปีที่แล้วพอปีที่แล้ว พอมันแรงเข้ามาลมเนี่ยมันจะตีใบทุเรียนหลุดหมดนะฮะ ปีนี้ไม่ค่อยมีปัญหา
แล้วปีนี้จะแรงไหมเนี่ย ข่าวว่า
ปีนี้มันเอลนีโญเนี่ยฮะ เขาว่ามันจะแล้ง
ก็นั่นน่ะสิมันจะ
แต่ปีที่แล้วก็เอลนีโญเขาว่าจะแล้งช่วงต้นปีแล้งแต่ช่วงปลายปีฝนโคตรชุกเลย แล้วตก
อันนี้ก็เริ่มถ้าเนี่ยถ้ามันยอดมาอย่างเงี้ยจะโอเคอยู่
สวยเนี่ยสวยมาก เนี่ยต้นเนี้ยถอนเลยฮะ
เนี่ยเนาะ
ถอนเลย
เนี่ย
ถอนทิ้งเลยฮะ
ยังไงก็ไม่โตเนี่ย
เดี๋ยวผมจะดูเป็นอาจารย์อีกอาจารย์หนึ่ง
นี่
<laughs> รากไปแล้วเนี่ย
ลากมาอยู่แต่ว่า
แต่เชื้อเนี่ย
มาสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ไปอ่ะ
เชื้อ
มาสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ไปเหมือนเดิม
นั่นแหละ เพราะว่าพอเชื้อมันกินตรงนี้หมดเลยอ่ะ ไอ้ที่ผมว่า แต่ต้นนี้ยังไม่กินมากเหมือน
ยังไม่เยอะนะ
รากไป
รากระบบรากโอเคอยู่
แล้วระบบรากไปอยู่ครับผมเนี่ย
กำลังเริ่มมา
ไปอยู่กำลังแตก แต่เอาเป็นอาจารย์แหละ แต่ผมว่ามันน่าจะมีเชื้อท็อปบ้างบางส่วนเนี่ยฝั่งนี้เขากินฝั่งเดียว
นี่มันตายทีแรกมันตายให้มันเกิดจากอะไรให้น้ำที่มันตายอย่างนี้
เชื้อนั่นแหละเชื้อไฟทอปธอร่ามันชอบมากกับทุเรียนฮะ ช่วงที่ผมไปคุกคีเขาเรียกทุเรียนทุเรศเนี่ยเขาส่วนใหญ่ก็คือที่มันตายก็คือเชื้อไฟทอปธอร่าที่มันสะสมมา หลายๆปีครับผมแล้ว
แล้วระบบรากอันนี้ไม่จำเป็นเลยใช่ไหมให้จะต้องตัดทิ้ง
อันไหนฮะ
ไอ้รากที่รากขดอะแต่อันนี้มันไม่มีหรือว่าเป็นที่หนูเอามาต้นเล็กมาหรือเปล่า
ไม่มันไม่ขดนะถ้าขดมันนิ่งมันจะไม่ไป
ไม่ไปอันนี้มันไปแล้วนะ
อันนี้ไปแล้วฮะไปแล้วฮะไปแล้วไม่ขดแล้วครับ ครับ
เนี่ยออกมาเนี่ยถ้าหลุดอย่างเงี้ยออกมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่โตละเพราะว่ามันน่าจะดูดอาหารไม่ได้นะ
ครับ มันน่าจะมีเชื้อกินแล้ว เชื้อกินแล้ว
เพราะว่าบริเวณนี้มันกรอบหมดแล้ว
ครับมันโดนเชื้อกินแล้ว
มันแห้งหมดเลย
ผมว่าต้องฉีดเบตาแลคซิลแล้วล่ะครับ
แห้ง
ครับ
พรุ่งนี้จะไปซื้อทันไหมแล้วพรุ่งนี้ฉีดแต่เช้าวันนี้วันอาทิตย์
ครับ ก็ฉีดคนละส่วนนะผู้ใหญ่ก็ฉีดยาข้างบน
ฉีดใบก่อนนะ ฉีดใบก่อน
ฉีดใบก่อนแล้วก็
ฉีดใบก่อน
มาฉีดล่าง ครับผม
เอาทิ้งเนาะ
แต่ที่ตรงนี้ทำเลสวยมากเลยมันมีหุบเขาอยู่ในหุบเขา ต่อไปพี่ผู้ใหญ่ทำเป็นในนี่เลยฮะแลนด์มาร์คของวังสมบูรณ์ ทุเรียนมันเรียก แขกเป็นพืชที่เรียกแขก
ทีเนี้ยตรงเนี้ยคือ เรา รี
อืม
บทีเนี้ยน้ำมันจะดินมันจะไม่เสมอกัน
อืม
แต่หนูว่าจะให้คนงานขุด กลัวหน้าฝน
ครับ
กลัวน้ำฝนกลัวน้ำขัง
คือการที่วัชพืช เยอะเนี่ยแสดงว่าน้ำดีแต่ทีนี้มันอาจจะดีเกินไปหรือเปล่า
เกินไฟใช่ไหม
<laughs> ฮะ
อันนี้นี่ต้นนี้จะเป็นหมดเลย
คือสมมติว่าเป็นพืชตระกูลหญ้าเนี่ยวัชพืชเนี่ย ผู้ใหญ่ให้น้ำ7 วันครั้งมันยังงามเลยเนาะแต่ถ้าทุเรียนเนี่ยให้7 วันครั้งนี่มันตายแล้วนะ เพราะฉะนั้น สมมติว่าพี่ผู้ใหญ่ให้ครึ่งชั่วโมง หัวแบบนี้ซึ่งกินน้ำประมาณ400 ลิตรต่อหัวต่อชั่วโมงก็คือ2หัวก็คือ400 ลิตรเนาะ
อือฮึ
ต้นไม้เนี่ยเผลอๆกินไม่ถึงลิตรด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ว่าเราต้องให้เผื่อ
เราต้องการบ่อยใช่ไหม
เราต้องให้เผื่อเพราะว่า น้ำมันจะมีการสูญเสียหน้านี้อากาศแห้งด้วย
ให้บ่อยอย่าให้น้อย สูญเสียเยอะ
แล้วดินล่างเนี่ยความชื้นแทบจะไม่มีแล้วหน้านี้
อืม
นั้นเราต้องให้เผื่อ แต่ว่าการที่ให้3 วันเนี่ยผมว่ามั
มันห่างไปเลย
นห่างไป เราลดเหลือสักจาก30 นาทีลดเหลือสัก10 นาทีหรือ15 นาทีแต่ให้วันเว้นวันนะฮะแต่นี่ดินยังชื้นอยู่เนี่ย
อืม
นี่ดินกำลังดีขนาดเนี้ย
อืม
กำลังดีมากต้นนี้ก็รู้สึกมัน เริ่มชักจะ
ไม่โตแล้วอย่างเงี้ย ถ้าปลูกใหม่เราไม่ต้องปลูกหลุมเดิมนะจัน
ใช่
เราเพราะว่าเรากลัวเชื้อมันยังอยู่
เชื้อยังอยู่ครับผม
ขย บมาดีกว่า
ฮะขยับ แต่จริงๆที่เราปลูก2ต้นเนี่ยเพื่อที่จะเผื่อต้นหนึ่งอยู่
ใช่
งั้นต้นหนึ่งตายเราก็ช่างหัวมันไป
ใช่ แต่ตอนเล็กเราก็ปลูกไว้ก่อน
ถ้ามันตายทั้ง2 ต้นเนี่ย นั่นคือเกี่ยวกับดินแล้วที่ผู้ใหญ่ต้องปรับปรุงดินใหม่
อืม
มิกดินใหม่เลยแล้วก็ปลูกเอาต้นใหญ่มาปลูกเลยฮะ ครับ
ว่าจะเอามาเลี้ยงไว้อยู่ค่ะ จะลองสั่งมาเลี้ยงไว้เลี้ยงถุงใหญ่เปลี่ยนถุงเอาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เลี้ยงถุงใหญ่เปลี่ยนถุง เปลี่ยนถุงเอาเพราะว่าถ้าเราซื้อเนี่ยต้นใหญ่นี่ก็400-500ฮะ
ใช่
ครับ
เอามาเลี้ยงไว้ดีกว่า
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงเราใส่ตะกร้ามันจะเป็นไหมอาจารย์ใส่ตะกร้า
ตะกร้าผมลองแล้ว
เป็นไงดีไหม
เวลาย้ายมีปัญหาต้องใช้มีด
หนูมองดูแล้วว่าถ้าใช้ตะกร้าเนี่ยรากมันแหย่ออกมา มันจะไปบีบไหมมันจะไปบีบรูตะกร้า
แล้วราก
มัน
ไม่ดีฮะผมลองแล้วครับผม
เออ หนูว่าจะรอเอาถุงดีกว่าเนาะหนูก็ว่างั้นอ่ะ
ใช้ถุงดำดีที่สุดครับถุงเอาถุงใหญ่นิดนึงฮะฮะ
เอาถุงใหญ่เพิ่มไปเรื่อยๆเอา
ครับครับ ผมลองใช้ตะกร้านี่โอ้โหตอนที่จามกับตอนที่ยกเนี่ยผู้ใหญ่เอ้ย
เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันยังโอเคอยู่
ท้ายที่สุดมันตายเลยฮะตายเพราะขั้นตอนเอาฝานจามกับยกนี่แหละ <laughs> ใช้ถุงดำดีกว่า
นั่นแหละนั่นแหละหนูกลัวอย่างนั้นแหละกลัวตัดตะกร้าให้รากมันใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยหนูกลัวอย่างนั้นแหละก็เลยโอ้
ฮะ ครับ ครับ
ไม่น่าอันนั้น หนูเลี้ยงไว้50ต้น ต้นไหนที่อาการแย่ๆแบบนั้นหนูก็จะเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยแต่ที่มันหมดกำลังสั่งอยู่สัก 200ต้น
อืม ฮะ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  คือ สมมติว่ามันตายสองต้นเนี่ย ปลูกใหม่มันก็ตายอีก งั้นพี่ผู้ใหญ่ต้องมิกดินใหม่หมดเลยฮะปรับสภาพดิน
แสดงว่าเป็นที่ดินแล้วใช่ไหม
เป็นที่ดินแล้วครับผม ครับแต่โดยภาพรวมผมว่าดินผู้ใหญ่ไม่มีปัญหา ดูดิ
ไม่ต้องปล่อยให้รกนะอาจารย์
ก็ตัดใช้วิธีตัดเอาตัดเอา
เอาหญ้าออกนะ ใช่แต่บริเวณเนี้ย จะใช้คน
ครับ
ใกล้ๆอย่างนี้จะใช้คน
ครับ
เพราะว่าเวลาใช้เครื่องแล้วมันติดอะไรนิดหน่อยมันก็จะกระเด็นมาถูกต้นมันเนี่ย
ครับ การคุมเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเห็นไหมไม่มีวัชพืชขึ้น
พันเครือเนี่ย
ฮะ
อันตรายมาก
ครับ พวกนี้เวลาเราตัดแล้วเนี่ยพอแห้งแล้วนะฮะมันเป็นอินทรีย์วัตถุที่ดีเราก็มาคุมได้แต่ให้มันแห้งก่อนนะฮะ
แต่นะแต่
ครับ
ใช่
ให้มันแห้งก่อน
แต่ให้คนงานตัดพอตัดแล้วก็เขี่ยมา
ครับ
กวาดมา
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อฟางให้เปลือง
ใช่ไม่ต้องซื้อฟางให้เปลืองฮะ แล้วมันถือว่าเป็นอินทรีย์วัตถุที่ดีที่สุดละ อย่างไอ้พวกไอ้พวกโดโลไมต์หรือยิปซัมที่เรามาหว่านทุเรียนเนี่ยที่เขาเรียกว่าอินทรีย์จริงๆพวกนี้ไม่ใช่อินทรีย์นะ
มันเป็นอะไรฮะ
มันเป็นอนินทรีย์ <laughs> มันเป็นหินไงมันไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตสร้างขึ้นมามันเกิดจากธรรมชาติแต่ว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเพี้ยนตรงที่ว่า
อ๋อ อืม
มันใช้คำว่าอินทรีย์แต่จริงๆมันคือเกษตรธรรมชาติไอ้พวกโดโลไมต์ยิปซัมมันคือสิ่งที่มาจากธรรมชาติมันก็เลยเข้าในกลุ่มเกษตรอินทรีย์ไงแต่ตัวมันไม่ใช่อินทรีย์นะฮะ
อืม
มันเป็นอนินทรีย์นี่อ่ะอินทรีย์พวก
ไม่มี อันนี้คือซีจริงๆ
ครับนี่คืออินทรีย์ครับผม
ถ้าจะลองเอาขี้เป็ดขี้ไก่มาใส่มันจะ
ใส่ได้แต่อย่าเยอะพวกนี้
บาง บางๆได้ฮะ
ขี้วัวที่เขาบอกว่าใส่แล้วทุเรียนป่วยขี้ไก่ที่เขาว่าใส่แล้วทุเรียนตายขี้หมูเขาบอกห้ามใส่ทุเรียนเด็ดขาดเนี่ย นั่นคือเขาใส่เยอะเกินไป
อืม
ครับผม
อย่างนี้เราก็ต้องโรยบางๆใช่ไหมฮะ
ขี้เป็ดก็เหมือนกันเลยบางๆฮะค่อยๆเพิ่มค่อยๆเติมฮะแล้วทุเรียนจะงามมาก
อืม ถ้าขนาดเนี้ยเราใส่ออกมาสักอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้
ไม่ต้องเราไม่ต้องนี่แล้วเนาะไม่ต้องขนาดนี้แล้วเอาออกมานี่แล้วใช่ไหมฮะ
เออเออล่าเขาเรียก เรียกรากออกมาใช่
อ๋อเรียกเราจะเรียกให้มันออกมากินอาหารข้างนอกใช่ไหมฮะ
เรียกให้ออกมากินครับผมครับผม
อ๋อ จะได้ ว่างๆจะได้ให้คนงานโรย
ครับสวยงามสวยงามสู้ต่อ
กลัวมันไม่สวยนี่แหละค่ะก็เลยว่าทำไมมันไม่โต
แต่ให้น้ำเนี่ยให้วันเว้นวันช่วงนี้มันแห้งแล้วแล้งฮะ
อ๋อ ให้แค่15 นาทีเนาะจาก30ก็เหลือ 15
ครับ เหลือ15
จาก2 วันครั้งมาเป็นวันเว้นวัน
วันเว้นวันครับผม ครับ ผมว่ามันจะสวยขึ้นนะฮะครับผม
แต่กิ่งกระโดงมันสวยกว่าค่ะ
ครับ
มันทรงพุ่มมันจะสวยกว่า
อ๋อนี่กิ่งกระโดงใช่ไหม
อันนี้กระโดง
ผมว่ามันก็น่าจะโตเร็วกว่านิดหน่อยเพราะว่าคือกิ่งกระโดงคือธรรมชาติของมันสั่งให้โตไง แต่ต้นทุเรียนพอเราตัดกระโดงออกอีกกิ่งมันก็สลับขึ้นมาเป็นกระโดงแทนครับผม
อืม
ทีนี้เวลาตัดยอดเนี่ย มันต้องตัดกิ่งที่ใหญ่ๆแล้วที่มีรองรับสัก 2-3 กิ่งก็คือเราก็ตัดเหนือนิดหน่อย แต่ตัดสักประมาณ3 ปีฮะ
3 ปีถึงตัดใช่ไหม
ครับ ครับ แล้วมันจะได้กิ่งที่ใหญ่ขึ้นมาอีก3 กิ่ง
อืม ว่าตอนนี้เอาให้มันเอาตอนนี้เอาให้มันรอดก่อนค่ะตอน
ฮะ เพราะว่าถ้าเราตัดสมมติว่าเราตัดตรงนี้เหลือกิ่งเดียวไอ้ตัวนี้มันก็จะพลิกกลับมาเป็นกระโดงเหมือนเดิมครับผม
อ๋อเพราะว่ามันไม่มีที่ไปแล้ว
ใช่เพราะธรรมชาติของทุเรียนหมอนทองมันจะเป็นลักษณะทรงฉัตร
อืม
นั่นคือธรรมชาติมันไม่เหมือนกับพันธุ์อื่น
อ๋อ อืม
อย่างพันธุ์ไอ้อะไรนะพวงมณีเนี่ยมันจะไม่เป็นฉัตรหรอกมันจะแตกนู่นแตกนี่แตกนั่น
อืม
ไอ้นี่ก็ไม่ค่อยฉัตรนะ ไอ้มุนซันคิงอะฮะครับผม
มูซันคิงเห็นลูกมันเล็กๆนะมันจะใหญ่นะ
ลูกเล็กครับ ลูกเล็กมันเป็นทุเรียน
ลูกมันเล็ก
ถ้าหมอนทองก็คือประเทศไทย ถ้ามุนซันคิงก็คือมาเลเซีย ฮะ
อืม
แต่
ของเขาถ้ามูซันคิงเขาจะดีกว่าใช่ไหมฮะ
ก็ในตลาดประเทศจีนเขาราคาเหนือกว่าหมอนทองอยู่ ครับกิโลหนึ่งก็400 500ถึง600ของไทยก็ประมาณ250ถึง
อืม
350
อยากลองปลูกชะนีดูค่ะ
ชะนีก็ดีฮะ ครับ
ตลาดดีไหมฮะชะนี
ตลาดคนจีนก็ยังชอบคนติดใจชะนีก็ยัง
ส่งได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ก็ส่งได้อยู่ครับผม
อย่างชะนีอ๋อ
ได้อยู่ ฮะ
เนี่ยค่ะมันอย่างนี้ก็คือชะลาใช่ไหมฮะ
ผมว่าเชื้อราครับผม
อย่างพวกไฟท็อปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่ใช่ท็อปไม่กินสูงฮะท็อปมันเป็นรา
เหรอ อ๋อเหรอฮะอ๋อท็อปกินล่าง
น้ำกินรากครับผม
อ๋อ
ไอ้นี่ราพวกคล้ายๆใบติดหรืออะไรพวกนี้ฮะ
อืม
เป็นราชั้นสูงครับผม
แต่อันนี้นี่อาจารย์ว่ามันพอปุ๋ยไหมฮะ
ใส่อีกนิดนึง ใส่บางๆ
เพิ่มอีกใช่ไหม
ใส่
ทางดินด้วยใช่ไหมฮะ
ครับทางดินด้วย
ทางใบด้วย
ทางใบก็ไม่ต้องปุ๋ยเกล็ดก็ฟิตโบนก็พอแล้ว
ทางใบ เนาะที่จริงฟิตโบนนี่ก็
ฮะ แล้วพอมันตั้งตัวได้แล้วเนี่ย จะทำให้ใบใหญ่เนี่ยก็จะมีสาหร่ายทะเลบวก โอโดดี้อันนี้สูตรนี้ใบใหญ่แน่นอน
แล้วเราใช้ช่วงใบขนาดไหนถ้าให้ใบใหญ่
2 ปีไปแล้ว ครับแล้วค่อยขุนใบเอาตอนนี้ให้มันรอดก่อน
อ๋อ ใช่ <laughs> <laughs> ตอนนี้มันรอดก่อน
ให้มันรอดก่อน
ให้มันรอดนี่ก็โอเคแล้ว
ฮะฮะแต่ผมว่าได้รอดอยู่ แต่ทุเรียนมันตายบ้างถือเป็นเรื่องปกตินะผู้ใหญ่อย่าไปถือเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
เพราะถ้าเราถือเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยมันกลายเป็นไอ้20%ทำให้เราเสียงานใหญ่
อือฮึ
ครับผม เขาถึงมีระบบปลูกสองต้นนี่แหละเพื่อมันตายต้นหนึ่งก็เหลือต้นหนึ่ง <laughs> แต่ผมเคยเห็นอย่างนี้นะ
ใช่
ถ้าคนที่ดูแลเก่งๆอ่ะผสมดินดีๆเนี่ย มันแทบไม่ตายเลยแล้วพรุ่งนี้เขาจะไม่ปลูกสองต้นเด็ดขาดเลย
อืมสิ้นเปลืองใช่ไหม
สิ้นเปลืองแล้วมันไม่มีประโยชน์
เอา เอาดูแลดีๆแต่ให้รอด
ครับเวลาโตขึ้นเนี่ย โอ้โห มันใจอยากจะตัดทิ้งเลยฮะต้นหนึ่งอะฮะครับผม
อืม
ฮะ
ไอ้แปลงนู้นปลูกต้นเดียวดีไหมฮะ
ครับ
เนาะน่าจะดีเหมือนกันนะ
ถ้าผู้ใหญ่จะไปดูคนที่มิกดินดีๆเดี๋ยวผมจะพาไปดู
อยากเห็นนี่แหละอยากเห็น
เขาปลูก500ต้นนี้รอดหมด500ต้นเลยฮะ
อืม
เขาใช้ลูก เขาใช้คำว่าลูกลังแต่มันเป็นหินเท่านิ้วก้อยเนี่ย
อ๋อ
ฮะก้นบ่อด้วยฮะ
โอ้ก้นบ่อด้วยเหรอคะ
ฮะแล้วเขา มาปั้นเป็นเนิน
แล้วผสมกับอะไรคะทำไมถึงดินทำไมจังดี
เวลาต้นมันเหลืองพวกนี้สารอาหารมันน้อยต้นมันจะคอยเหลืองเขาก็จะใส่พวกฮิวมิกพวกยิปซัมบ่อยๆมันก็จะเขียวใหญ่ขึ้นมาครับ
อืม เพิ่มธาตุอาหารเอาเหรอคะ
ครับอยู่ที่นี่เองอยู่ที่ วังทองเนี่ย
อื
เอ๊ะเดี๋ยวนะวังทองหรือที่ไหนวะเดี๋ยวพิเตีย
ม เรียกไปจิบ
เดี๋ยวนะ ผมนึกก่อนผมมันอ๋ออยู่โครงการ
ซูมันจะมี สี่แยกประจิตแถวโครงการหนึ่ง
หนึ่งโครงการหนึ่ง เขาปลูก500ต้นเขาปลูกลำไยอ่ะพี่เชื่อไหมว่า3
อืม
ปีเขาขาดทุนทั้ง3 ปี แต่เมื่อกี้เห็นเพี้ยนี่กระโดดจับไป
อืม
ทีนี้เขาก็เลยไปเห็นลูกค้าผมได้ดีตลอดทุกๆปีแกก็เลยเรียกผมไปคุย
อืม
ก็เรียกแล้วก็ไปดูที่สวนทุเรียนแกผมก็ตกใจโอ้ทุเรียนของเขาทำไมงามอย่างนี้
อืม
ก็500ต้นไม่มีตายเลยครับ
แสดงว่าดินดีมาก
ไม่ดินแย่มาก
เตรียมดินดี เอาดินแย่มากแต่เตรียมดินดี
เขารู้
มาปรับปรุงใหม่เหรอคะ
คือรายได้เขาเนี่ยเขาอยู่เป็นคนระยองเขาปีหนึ่งทุเรียนเนี่ยเขาได้ปี2-3 ล้านนะฮะ
อืม
คือเขาเก่งทุเรียนแต่ลำไยเขาไม่เก่ง
เขาเก่งแสดงว่ามืออาชีพแล้วเนาะ
เขาคือเขาเรียนรู้มา
มืออาชีพ
สะสมประสบการณ์มาหลายปีรวมถึงดินที่จะ เหมาะสำหรับปลูกทุเรียนด้วย ครับผม เดี๋ยววันห
อยากได้ต้นนี้ก็โอเค
ลัง ถ้าพี่ผู้ใหญ่สนใจเดี๋ยวจะพาไปดู
เคเลยค่ะ
เผื่อ พี่ผู้ใหญ่มีดินมีกรวดพวกนี้ ครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวผมดับตรงนี้ก่อน